ประสบการณ์อดทนในความสัมพันธ์ เพราะคนคนนั้น ได้เจอจากการขอพร เคยมีประสบการณ์แบบนี้กันไหมคะ ไปขอพรขอคู่มา ได้เจอคนตรงตามสเปคตรงตามเลฟทุกอย่างเลย แล้วเราคิดว่าคนคนนี้คือคู่ของเรา อุเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เจอคนแบบเฮ้ยสเปคใช่ทุกอย่างตามที่ขอพรไว้เป๊ะๆเลย คนคนนี้คือคู่ของฉันแน่ๆ แต่ กลายเป็นว่าสุดท้ายความสัมพันธ์นี้เป็นบทเรียน แล้วก็เป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์หนึ่งที่เข้ามาทำให้เราเติบโตเท่านั้น แต่ตอนนั้นคือแบบโหอดทนมาก เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้คำว่าสู้ชีวิตสุดๆเลยอะ เรา ด้วยความที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้ เป็นเหมือนพรที่เราอยากจะได้มานาน ด้วยความที่เรามองว่าเขามีค่า เราพยายาม ฝืนตัวเอง เพื่อให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์ เพื่อให้เขาประทับใจเรา พยายามทุกอย่างเลยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เหนื่อย เหมือนเราพยายามอยู่คนเดียวอะค่ะ แล้วมันทำให้อูเข้าใจเลยว่า บางครั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าที่ เราขอพรไปอะใช่ค่ะ เขาอาจจะดึงคนที่มันตรงตามสเปคเรา แต่อย่าลืมนะคะ เราเกิดมาหลายภพหลายชาติ เขาดึงเข้ามาเนี่ย ไม่ได้แปลว่า คนคนนี้เป็นคู่บุญอย่างเดียวนะ ถมเถไปค่ะ ส่วนใหญ่คู่กรรม เพราะฉะนั้นถ้าเรายึดติดไปว่าโอ้โห คนคนนี้คือคู่ของฉันไม่ยอมปล่อย เลือกในการที่จะอดทน แม้ว่าตัวเองจะเสียใจเหนื่อยใจ แล้วไม่ทำให้ชีวิตตัวเองพัฒนาแค่ไหน อดทน แล้วสุดท้ายเป็นยังไงคะ มันก็ไม่ใช่คู่ มันไม่ใช่คู่แท้เลย แต่กว่าจะยอมรับได้นะคะ โอ้โห เสียน้ำตา หนักมาก ยอมเหนื่อย ยอมทำทุกอย่างจริงๆ แต่กลับกลายเป็นว่ามันก็กลับเข้าสู่โลกของความเป็นจริงอะค่ะ เราพยายามเพื่อให้เขาประทับใจ แต่เขาเองเนี่ย ไม่ได้เห็นถึงการเคารพในตัวของเรา เรายอมทุกอย่าง ยอมจนมากเกินไป จนสุดท้ายเขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเรา ไม่ได้เห็นคุณค่าในความรักของเรา เขามองว่าเราดีค่ะ แต่ก็ไม่ได้จำเป็นต้องพยายามเพื่อเรา เราไปให้พลังงานกับเขามากเกินไป เรามองว่าเขาเป็นสเปค เรามองว่าเขาคือคนที่แบบ เทพเจ้าท่านให้มา เราให้ความสำคัญกับเขาเวอร์จนเกินไป จนเราไม่ให้ความสำคัญกับตัวเอง จนเราไม่ ให้ค่ากับความรู้สึกของตัวเราเองที่มันตะโกนบอกเราว่ากูไม่ไหวแล้วโว้ย <laughs> ความสัมพันธ์นี้แม่งไม่โอเคเลยมันเจ็บมันเหนื่อยอดทนทำไม แต่อย่างที่บอกค่ะว่าเราอยากให้มันไปได้ เราเชื่อว่ามันคือเป็นคู่แต่สุดท้ายเป็นยังไงคะความเชื่อนั้นมันกลับทำร้ายตัวเราเองเพราะฉะนั้นน่ะมันเลยทำให้อูเข้าใจแล้วว่าโอเค เราไม่ต้องยึดติดกับคำว่าเนื้อคู่ เราไม่ต้องยึดติดกับว่าสิ่งนี้มันคืออะไรยังไงมันคือการเจอกันณช่วงเวลาหนึ่งดังนั้นน่ะ ถ้าเขาดีกับเราเราไปต่อแต่ถ้าเขาไม่ดีกับเราเราก็ต้องพร้อมในการที่จะเลือกตัวเอง อย่าลืมนะคะว่าคนที่มันเข้ามาเจอกับเรามันคือกระจกสะท้อนเราถ้าวันเนี้ย เราเจอเขาแล้วมันไม่ work จริงๆอะ แล้วเราไม่กล้าในการเดินออกมาเราจะวนซ้ำอยู่ในบทเรียนนั้นน่ะ ไม่ได้ไปไหนเส้นกรรมเดิม เราเป็นคนผูกตัวเองไว้กับความคิดของเราความเชื่อของเรา เพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่แบบเจอประสบการณ์เดียวกับอูอะค่ะอูขอพูดคำเดียวเลยว่า อย่ายึดติด ถ้าไม่ใช่ก็ออกมา แม้เขาจะเป็นคนที่มาจากการขอพร แต่สุดท้ายความสุขของคุณณปัจจุบันสำคัญกว่านะ